วันนี้ วันนี้สิพาพี่น้องมา เที่ยวเมืองรูปปั้นแดน นรกเด้อครับ
มามานะ
จุดเริ่มเข้าสู่แดนนรก
ฟ้า
ฮะ มักสุมักมักสุอันมักสุอัน ต้นงิ้วนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีทักทายนะครับ วันนี้ จะมาเที่ยว แดนเมืองนรก ย้อนแสงนะครับพี่น้องย้อนแสง
ฮะโอ้แจ้งตัวเนาะ
เสียเงินสักกี่หมื่น
เออบ่มีคนแจ้งให้มันรู้ไป
พาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกรอบๆอีกที่หนึ่งครับ เฮ้ยมึงผู้สาวพี่น้อง เฮ้ย เจอสาวพรีเซนเตอร์แล้ว ตามครับตาม เห็นผู้สาวพรีเซนเตอร์แล้ว ตาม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  หันมาดู หันมาดู เอ้ย
มาองมาอุ้ยตลกปะเนี่ย เนี่ยพี่หมูดูหัวงูไว้
ฮะ
นั่นน่ะหัวงู
เฮ้ยไม่มี
นั่นไงหัวงู
ไม่มี
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
แต่ที่อย่างนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ
ตอนกลางวันมองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอก
ขาจะเป็นหัว
อะไรใกล้จี้ขาเหรอ
ขา
เป็นหัวกระต่ายนี่เหรอ
อันนี้แยกตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเป็นหัวเต่า
โอ้เป็นแต่มีไข่มดแดงนะ
ว้า
หัว
<laughs>
วันในว้ามกับบ่เป็น
อันนี้ลืมบุญคุณก็จะเป็นหัวแล้ว
เฮ้ย
หัวหมาเหรอเออ
เสือ
หัวเสือเหรอ
อันนี้อะไรอะขโมยจับสัตว์น้ำจะเป็นปลา
พี่หมู
อันนี้เป็นวัวยาเสพติด
อะไร
เออพี่หมูหมด
ต้นงิ้วไม่มีหนามแล้วเมื่อกี้ไปดูแล้ว
โอ้รู้ได้ไงหนามเขียวอะไร
อันนี้ทำลายสัตว์ป่า
ต้นงิ้วหนามเหี้ยนหมดแล้ว
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ทำลายข้าวของผู้อื่นจะเป็นหนู
โอ้แสงเขา
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นหนู
อันนี้อะไร
เป็นอะไรอะ ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออไม่อ่านไม่ออก
วัดแสนอย่างนี้
แสนสุข วันแสนวัดแสนสุขสิทธิวราราม อันนี้เบียดเบียนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจะเป็นหมา
อืม อันนี้กระทะทองแดง
เกือบดูเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรายชื่อนะว่ามีชื่อเจ้าปะ
มีซื้อมึงบอกมึงมาที่หลัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูชื่อก่อนนะ
มึงที่บ้านกูหมู
เฮ้ยจบมีชื่อมึงเปล่า
อันนี้ผิดประเภท
มึงแล้วครับโอ้บ่มีรายชื่อเจ้าของปลอดภัยปลอดภัย ไปดูมาแล้วครับ
ใครบอกหน้าต่อไปก็ชื่อมึงเลย
<laughs> สบายดีนะครับสบายดีสวัสดีครับ อ่าที่วัดที่วัดแสนแสน
แสนสุขวนาราม
ที่วัดแสนสุขวัดวนารามนะครับ
วัดแสนสุข
อยู่ไสเกาะ
ฮะ
อยู่ไหนเกาะ
อยู่ไหนน้องแอมบอกมาดิ
ชลบุรีนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ชลบุรีครับพี่ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ
จะค้นมา
สี่ร้อยคน
สี่คนอ่ะ
สี่ขั้นแล้ว
เฮ้ย ดูดูเปียดยัง วัดแสนสุขวนารามนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับพี่น้อง
พี่วินัยก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว พิมพ์แชร์เข้าไปในกลุ่มบ้านอ่ะพี่บอก ขึ้นเลยขึ้นเลย
มีอารมณ์
นี่ก็ยังอยากอยู่นะลูกโดนได้ไหน มาเลย
อ่ะ
แชร์ location ให้ในกลุ่มบ้าน
อ่ะหนูขออารมณ์หน่อย อ่ะเซิร์ฟ จะไม่ร้อน
นี่ วันนี้มาเที่ยวจัดมาเที่ยวของบริษัทนะครับในนามบริษัท พามาเที่ยวพูลวิลล่าชลบุรีครับ อ่าเดี๋ยวไปเมือง พระพุทธเจ้าปรินิพพาน พาพี่น้องไปเมืองกัน แสงเขาพี่น้อง เสียงครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เว้ย อันนี้พญามารนะครับ เป็นเรื่องเล่าพญามาร นี่ก็สิเป็นรูปปั้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราสิ <coughs> ไปข้างนอกกันต่อนะครับป่านนี้
ก้นนะคะ อันน้ำปลา เยอะ
ไม่เห็น
กาแฟสั่งได้นะคะ
นี่ดูว่าที่ไหนอ่านแล้ว ที่ที่มันข้าวผ่านทางอ่ะเออมันก็เวอะ ไม่อ่านก็สิมันก็ได้ข้าวเลย
สำหรับไลฟ์สดนี้ก็สิบ่โดนนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเมือง เอ่อตรง บ้านพักพูลวิลล่านะครับ เดี๋ยวบ่าวหมูสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเด้อเด้อครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวบ่าวหมูถ่ายให้เบิ่งอีกคลิป คลิปหน้าครับ